โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง เปิดรับผู้ประกันตน สิทธิประกันสังคม จำนวน 50,000 คน โดยมีคลินิกเครือข่าย เขาใหญ่ มวกเหล็ก สูงเนิน โชคชัย และโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา โดยสามารถเลือกสถานพยาบาลประกันสังคม เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ด่วนมีจำนวนจำกัด วิธีเปลี่ยนสถานพยาบาลประกันสังคม บนสมาร์ทโฟนง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชัน SSO Connect อันดับแรก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SSO Connect ผ่าน QR Code หรือทาง Google Play และ App Store เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้ว เลือกเมนูเปลี่ยนโรงพยาบาล 2. ระบุสาเหตุการเปลี่ยนโรงพยาบาล 3. เลือก โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง 4. ยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง จากนั้นกดยืนยัน เริ่มใช้สิทธิการรักษาได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป